สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ผู้ทุกคนครับบ้านสวนโฮมฮักมาอีกแล้วครับผม วันนี้ก็มาพบพ่อครับมาเจอเจอกับผมเอบ้านสวนอีกคือเก่าคือเดิมครับ ครับเช้านี้นะครับกับบรรยากาศฝนตกเล่นนะครับพายุเข้านะครับผม ภาคอีสานเฮานะครับผม ช่วงนี้กับฝนตกนะครับ มีหอดเสียงกบด้วยครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ในช่วงเข้าพรรษาเนาะครับเนาะนี่ ฝนตกสองมือติดต่อกันแล้วครับหมู่ว่านกะเมดมือเมดขึ้นนะครับแล้วก็เช้านี้ก็ตกอีกนะครับผม แต่ว่ากะตกบ่แห้งนะครับ อาจจะถือช่วงหางๆนะครับผมพายุเข้า นะครับถือถือช่วงหางๆมันซื่อๆนะครับตกบ่แห้งนะครับแต่ก็มีลมนะครับ ลมก็บ่แห้งครับลม แผ่วๆลมเย็นๆนะครับผม นะครับสังเกตได้นะครับตอนนี้ก็ เมฆกะ เมฆกะปลิวไปตามลมนะครับขี้ฟ้าไหลไปไหลมาอยู่ครับพี่น้องครับ ฝนตกนะครับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันในเด้อครับพี่น้องทุกท่านนะครับ นี่ครับอันนี้ก็สระของเฮานะครับน้ำก็ยังบ่ทันเต็มหรอกครับ อยู่ในไหนากับบ่ทันเต็มหรอกครับน้ำ ฝนตกบ่แห้งนะครับแต่ก็พอชุ่มชื้นนะครับ อ่า ถือว่ามีความชื้นอยู่แต่ว่าให้มีน้ำก็ยังบ่ทันมีดอกครับยังบ่ทันได้เต็ม บ่ทันได้เต็มหน้าบ่ทันได้เต็มสระนะครับ พอพอชุ่มชื้นล่ะครับ นี่ครับบริเวณนี้ก็จะเป็น หน้าเขากำนะครับที่ทางบ้านสวนของเฮานะครับ เพิ่งดำแล้วนะครับผ่านไปได้หนึ่งสัปดาห์นะครับผม ผ่านไปได้หนึ่งสัปดาห์นะครับดำนาเข้ากำ ดำเป็นแถวเด้อพี่น้อง อันนี้ตอนนี้ผมกะ สบายเลยนะครับในเรื่องของ อ่าการจัดการนะครับน้ำในหน้าเขานะครับผม ผมบ่ได้สูบน้ำมาหลายมื้อแล้วครับ พอดีก็มาเจอฝน นะครับผม เป็นผลดีเลยนะครับ ได้น้ำใส่ให้หน้าเลยนะครับผม มีน้ำอยู่แล้วนะครับในส่วนหนึ่งที่เราสูบจากสระขึ้นมานะครับ ก็เลยมาเจอฝนก็เลยได้น้ำเพิ่มนะครับได้น้ำเติมขึ้นไปอีกนะครับก็ทั่วให้หน้าแล้วครับสำหรับหน้า หน้าเขากำของเรานะครับผม ต่อไปไปเบิ่งบรรยากาศภายในสวนนะครับผมไผ่ของเฮานะครับไผ่กิมซุงนะครับเด้อพี่น้อง นี่ครับก็ได้ความชุ่มชื้นนะครับจากพายุฝนนะครับผม อ่าส่งผลให้บ่ต้องรดน้ำนะครับผม กอไผ่เฮาก็มีความชุ่มชื้นนะครับรากไผ่ได้ ได้ดูดกินน้ำนะครับ จากฝนนะครับ หน่อไผ่ก็จะอวบๆงามๆจังซี่นะครับผม นี่อู้นี่หน่อ หน่อใหญ่ครับเพิ่งขึ้นมาใหม่ครับนี่ ขาวๆเลย นะครับผม นะครับไก่ผมก็บ่ได้ปล่อยออกมานะครับ ไก่ผมก็ปิด ปิดคอกไว้นะครับผม นี่ครับป่าไผ่สวนไผ่กิมซุ่งนะครับ ปลูกไว้ได้หลายปีแล้วครับ นะหน่อใหม่ตัวนี้หน่อขึ้นมาใหม่โอ้ หน่ออวบหน่อใหญ่นะครับผม ปิดไปขึ้น นี่ครับในส่วนของป่าไผ่ นะครับนี่ฝนตกครับ อันนั้นแท่งน้ำที่มันตกลงมานะครับ โครงเหล็ก ขาตั้งแท่งน้ำนะครับหักนะครับผมพัง ครับก็เหลือแต่แท่งน้อยแท่งเดียวนะครับแท่งใหญ่ก็ตกลงมาแตกนะครับผม นี่ครับ ในป่าไผ่ก็มีดอกกระเจียวไอ้มีต้น กระเจียวนะครับผมกระเจียวขาวหรือว่าดอกดินนะครับผม อ่า นี่ครับจะปลูกแซมๆกันไว้นะครับ เป็นพืชเตี้ยนะครับผม บักอึนะครับฟักทองนะครับผม อันนี้บักหวาหน่วยใหญ่นะครับหวาหน่วยใหญ่เพิ่งปลูกได้หนึ่งปีนะครับบักหวาหน่วยใหญ่ของเฮา หวาชมพู นะครับผม นี่ บักอึครับ ข้างเทิงนี่จะเป็นข้าง ข้างบวบนะครับผม บวบกำลังเป็น กำลังออกดอกนะครับ เหลืองอลามนะครับผม นี่ปีที่แล้วบางนี้จะเป็นคอกกบนะครับ จะเป็นคอกกบเป็นบอกบตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนนะครับ เอากบไปเลี้ยงอยู่ฝั่งสระนะครับคู่สระ หม่องนี้ก็เลยกลายเป็นหม่องปลูกผักนะครับผมบักเขือ แล้วก็ บวบ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นไม้ประดับนะครับดอกไม้ครับ อ่าดอกอัญชันนะครับ เอาไปเฮ็ดน้ำอัญชันกินหลายเที่ยวแล้วนะครับแล้วก็ไปเฮ็ดขนมบัวลอยนะครับ นี่ครับบักม่วง บักนาวครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ ฝนตกครับพี่น้อง นี่ครับในสวนโอ้แฉะเลยทีเดียวครับ <laughs> คือว่าแฉะนะครับนี่ครับ บรรยากาศ สระเลี้ยงปลา นั่นครับแผงโซลาร์เซลล์ก็ยังทำงานอยู่นะครับ ปั๊มน้ำบาดาลขึ้นมาอยู่นะครับ ขนาดบ่มีแดดบ่มีแสงนะครับผม นี่ครับ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับพี่น้องครับ นี่ครับแก้วมังกร อ่าแล้วก็มีต้นหมาก หมากเขียวนะครับผมเป็นหมากเตี้ยเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกได้หนึ่งปีแล้วครับ มะละกอ เพิ่งย้ายมาลงหลุมได้อาทิตย์หนึ่งคือกันครับมะละกอบักฮุงนะครับผมแล้วก็ ไอ้ หว่าหน่วยใหญ่อันนี้ก็จะเป็น บักนาวนะครับผมไก่สีได้กินหน่วยแล้วครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ หว่านหางจระเข้ครับสมุนไพรอันนี้ก็หมากเตี้ย อันนี้เป็นดอกชบานะครับที่ปักช่ำไว้ใส่ถุงดำไว้นะครับผม ดอกชบา นะครับ ฝั่งทั้งนี้ก็จะเป็นพืชสมุนไพรคือกันครับเป็นทั้งสมุนไพรเป็นทั้งเครื่อง ประกอบอาหารนั่นนะครับผมก็คือกระชายนะครับ กระชายขาวหรือว่าสิงแข้งบานเฮ้านะครับผม หมบักม่วงนะครับ ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับผม ก็จะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามช่องบ้านสวนโฮมฮัก channel ในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมานะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ